Handyman แฟนฉัน เก่งจัง ช่างทำได้ ดูสิเนี่ย ยางแตกฟีบแบนสักขนาดนี้ ถ้าสูบแบบเนี้ยอีก 3 ปีก็ไปไหนไม่ได้ ยกยางอะไหล่มาเปลี่ยนให้ไวเลยครับ งานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา Handyman ช่างเซลล์วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ขั้นตอนที่ 1 เตรียมแม่แรงและล้อสำรองไว้ให้พร้อม 2 ใช้แม่แรงยกรถขึ้นแล้วคลายน็อตที่ล้อด้วยประแจตามลำดับ 1 2 3 4 5 6 3 ถอดล้อที่แบนออกแล้วใส่ล้อสำรองเข้าไป 4 ขันน็อตที่ล้อทุกตัวให้แน่นตามลำดับ 1 2 3 4 5 6 5 ลดแม่แรงลงแล้วตรวจเช็คลมยางให้ได้ 32 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แค่เนี้ยยางรถของคุณก็จะกลับมาดึงดัง เชื่อแล้วใช่ปะว่างานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา Handyman